มันไม่เห็นหรือเปล่า เราควรจะออกไปถ่ายรูปกับเขาไหม ได้ไหม ได้การทำเหรอ
ใช่ค่ะใช่
ไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะ
คืออะไรท่าอะไรวะ
อังคุงปังใช่ไหมอ่ะ
ท่าอะไรนะ
อังคุงปังค่ะ
อากุปังคืออะไรวะ
คุงปังเป็นท่าเนี้ยค่ะ อาคุงปังเนี่ยค่ะ
ใช้เวลากินข้าวเลย
<laughs> มาอีกคนหนึ่งข้างนี้ไหม อีกคนหนึ่งเออ
หนึ่งสองสามครับ โอเคจ้า
สาธุจ้าสาธุ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มากระจายมาฝั่งนี้ด้วย
อะไรเนี่ย
เออนั่งนะ สาธุจ้าสาธุจ้าสาธุ